ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีสเตทเมนต์แล้วจะกู้เงินยังไง ซึ่งข่าวใหม่ล่าสุดเนี่ย 30 เจ้า ทั้งธนาคารและก็นอนแบงก์เตรียมใช้ค่าน้ำค่าไฟ เป็นข้อมูลในการปล่อยกู้นะ เริ่มกันปีนี้เลย โครงการ Your Data คืออะไร มันคือโครงการที่เราดึงข้อมูลของตัวเอง เช่นค่าน้ำค่าไฟจากรัฐมาส่งให้กับสถาบันการเงินดูได้ ข้อมูลที่ส่งเนี่ยก็อย่างเช่นประวัติการใช้ค่าน้ำค่าไฟ จ่ายตรงไหม จ่ายสม่ำเสมอไหม ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะเขานำมาประเมินเลยว่า คุณมีวินัยทางการเงินไหม เหมือนคนที่ไม่เคยกู้เงินมาก่อนนะแต่อยู่บ้านเป็นหลักแหล่งจ่ายบิลตรงเวลา พอที่จะเชื่อใจได้ เริ่มใช้จริงแล้วนะ ตอนนี้มี 3 นอนแบงค์ที่เขาเปิดให้บริการแล้ว ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา นอนแบงค์แรกก็คือเงินดีๆ นอนแบงค์ต่อมาเทียนสุรัตน์ลิสซิ่งและนอนแบงค์สุดท้าย PC Tower and Property และในกลางปี 2568 แบบนี้เนี่ยก็จะทยอยเปิดอีกหลายเจ้านะ อย่างเช่น Monix หรือว่าแอป Finnix เนี่ย Smile Leasing ก็จะเปิด Abacus ซึ่งอยู่บนแอป Money Thunder Big Money Plus ก็จะเปิดนะ รวมทั้ง Rapid Cash ก็จะเปิดเช่นเดียวกัน ส่วนในปีหน้าปีทอง ธนาคารพาณิชย์ใหญ่ๆ ก็เข้าร่วม เช่น กสิกรไทย กรุงศรี เกียรตินาคินภัทร ICBC ไทยเครดิต และก็ทิสโก้ ซึ่งทิสโก้เนี่ยเขาจะเริ่มในไตรมาส 3 นี้แล้วนะ ส่วนธนาคารรัฐอย่างออมสินธกสก็จะเข้าร่วมด้วยในปีหน้า รวมทั้งหมดเนี่ยจะมี 30 แห่งนะที่จะใช้ข้อมูลค่าน้ำค่าไฟได้ด้วย แล้วจะเอาข้อมูลการใช้ค่าน้ำค่าไฟมาได้ยังไง ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากนะ คุณก็เข้าไปที่แอปทางรัฐ ไปขอข้อมูลการใช้ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ส่งให้กับผู้บริการสินเชื่อเขาพิจารณา ซึ่งเป็นการใช้งานฟรีนะ ผ่านแอปทางรัฐ และง่ายกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วด้วย ซึ่งในส่วนดีเนี่ยจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการกู้ของคุณนะ โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยมีเครดิต และก็สะท้อนว่าคุณมีวินัยจ่ายบิลสม่ำเสมอ ถ้าคุณไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่เคยกู้กับธนาคาร แล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟเองทุกเดือน คุณเหมาะมากนะ ลองส่งข้อมูลนี้เนี่ยไปขอกู้ดู แต่ถ้าคุณติดหนี้อยู่เยอะ ไม่มั่นใจว่าจะผ่อนคืนไหวไหม อย่าเพิ่งกู้ เพราะว่าข้อมูลค่าน้ำค่าไฟเนี่ย แม้ว่ามันอาจจะช่วยให้คุณกู้ผ่านก็จริงนะ แต่ถ้าคุณไม่มีแผนในการใช้เงินแล้วก็ มันก็เท่ากับว่าคุณอาจจะติดกับดักหนี้ได้อีกเช่นเคย ข้อมูลพวกนี้อาจจะทำให้คุณกู้ง่ายขึ้นนะ แต่ไม่ได้แปลว่าควรกู้ทุกคน วางแผนก่อนใช้ คิดก่อนกู้ให้ดีนะ